สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Invicta นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Freedom Unite นะครับ คลิปนี้เราจะมาล่า Plesioth กันนะครับ ไปเสิร์ฟมาแล้วมันแพ้ธาตุไฟนะครับ เราจะซื้อกระสุนธาตุไฟนะครับ เราไม่ได้มาล่าคนเดียวครับ ล่ากับน้องครับ มอสขอเสียงได้ครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะ
จะสู้แล้วล่ะกำลังเข้าฟาร์มเลย
ตัวนี้มันอึด ห้ามตาย
แป๊บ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  กำลังไปกำลังไป
โอเค อุปกรณ์ครบ เตรียมซัด
หลาลา
จริงจังเกมมิ่ง เอาแบบจริงจังเกมมิ่งอ่ะ
โทเกมเกมมิ่ง
ทำไมมันต้องแจ้งเตือนด้วยว่าคนเข้ามาเนี่ย แต่เป็นระดับ2ดาวไม่น่าจะโหด
สรุปมันแพ้ธาตุอะไรบ้างครับ
Thunder กับไฟ ดูด้วยว่ามอสปืนมอสใช้ได้หรือเปล่า
ใช้ได้แค่ไฟครับ
แต่น่าจะอึดแหละ ขนาดกิสุยังอึดเลย2ดาวมันก็อึด เพราะแม่งเป็นตัวโหด ไปเทปซ่า
แป๊บนึงครับ
แล้ว
ใช้ได้แค่ไฟก็ซื้อไฟนะครับ ซื้อมา30 นัดพอเรามั่นใจในตัวเอง
แค่หลบท่าพ่นน้ำมันได้ก็โอเคละ เพราะท่าพ่นน้ำมัน
ถ้าหลบได้
แรงขี้เกียจ ขนาด
ถ้าหลบได้
ฉลามทรายพ่นทรายทีเดียวมอสยังตาย แต่ตอนนั้นมอสไม่มีเกาะ แล้วก็สูนชาไปด้วยดีไหม เอาไปด้วยก็ได้
เอาไปก็ดีแล้วแต่
โอเค
ชักก้อนเหล็กกระสุนไฟ
กระสุนชาก่อนเลย หัวปลาเพนบอลนะ
มา เป็นมอนพร้อมทุกอย่างพร้อม เดี๋ยวนี่เราสู้ตัวอะไรนะ
มันเป็นฉลามที่มีเกล็ด แข็งๆ มันก็เหมือนฉลามดำนั่นแหละ แต่แค่ตัวนี้มันมีเกล็ด ตรงนี้มันร้อนรีบออกรีบไป ไม่ได้เอาน้ำเย็นมา แม่งให้แต่น้ำร้อน แต่น้ำร้อนค่อยกินก็ได้
เดินเดิน เหลือรถ
มันเฉพาะตอนอยู่แมป6เท่านั้นนะถึงจะหนาว
ไม่ทันแล้วกินไปละ
เคยสู้น้ำมาก เลยเอามาเผื่อเยอะๆรอแม่งอยู่ตรงนี้มะ คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงมา
จ๋า
เดี๋ยวฆ่าไอ้ตัวพวกเคี้ยนี่ให้หมดก่อนดิ ฆ่าแม่งให้หมด
ต้องเปลี่ยนกระสุนอีก
อึดสัตว์รัสเซีย
ได้ข่าวว่ายิงไม่เข้าไม่ใช่ว่าอึด
นี่มึงไม่สะทกสะท้านเลยเหรอเนี่ย ทำเป็นไม่สะทกสะท้าน
มันยังไม่ตายนะ
มันแค่ล้ม ทางนี้แหละล้มของแท้
ตายแล้ว เอ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะในน้ำ
ไอ้นั่นแหละ รีบกำจัดไอ้พวกนี้ออกไปดิ ไอ้พวกนี้ตัวกวนเลย ดูแม่งเดินไม่สะทกสะท้าน ล้ม
กูกำลังมองเลยในน้ำนั่นตัวอะไร
แม่งโคตรน่ากลัว
ว่ายมาโคตรเนียนอ่ะ
ไม่อย่างกับหนัง horror
จอ นั่น
อย่าเพิ่งให้มันเห็น ฆ่าไอ้พวกเคี้ยนี่ก่อน อ้าวไอ้เคี้ยนี่ยังไม่ตาย ช่วยฆ่าที เอา เดี๋ยวอีกตัวดึง ช่างแม่งละล่าละ เดินไปล่อตีนก่อน
ปาเพนบอลจะโดนไหมเนี่ย
โย โย่ เช็คกับไมโครโฟน
เพนบอลก่อนเปล่า
ยิงให้มากเป็นอัมพาต
อ้าวเพนบอลเฉียวหาง
มีอีกว่า
ไม่มีอันเดียว
ไปท่านี้ละแรงระวัง วิ่งลงน้ำต่อ ไม่เป็นไรหรอกมันไปแค่แมป มันไปแค่เนี้ย แมปเนี้ยกับแมป6แค่นั้นแหละ
นั่นไงมันไม่ได้ไปไหนเลย
ดูแล้วมันจะชอบวิ่งขึ้นมาเล่นแล้วก็วิ่งลงน้ำ ไว้ช้าแล้ว จัดกระสุนระเบิดให้มันหน่อยเอ้ยเหี้ยอะไรของกูเนี่ย เอ้ยไอ้เหี้ย หมอแม่กระสุนระเบิดมาเหรอ
เอามา
ไม่เห็นยิงเลย
ค้าง อยู่แล้วสุด
อ๋อไอสัตว์ระยะไม่ถึง ปึ้มบึ้ม ค่าน้ำไม่ก็ สั้นๆเองดีกว่า
โอ้ยหลบไม่ได้แม่งติดสตันอยู่ ครับครับ ทีนี้แมนบอกแรงเขาก็นึกว่า one shot kill ครึ่งหลอดเอง
ก็ถือว่าแรง
ก็แรงอยู่
ปึ้ง โอ้ไม่มีที่อะไรเกิดขึ้น
มันไปแล้วแล้วมันก็กลับมาแล้ว แล้วมันก็ทำท่าจะไปอีกแล้ว เฮียแมนยังไม่ได้ปาผินบอล
พ่นน้ำ ฟิวท่าเนี้ยยาวระวัง รอมันขึ้นมาอีกรอบ โกรธอะไร
ใจเย็นกูชักกระสุนอยู่ โอ้ กูก็ว่ากูหลบไม่ได้ เดี๋ยวแรงไปปะครับ
อาจจะคิดที่เข้าก็ได้ รอให้แม่งพ่นก่อนค่อย reload จังหวะดีๆดิ
ไม่ได้ reload แดกยา
ไม่รู้แม่งพ่นใส่ใครแต่กูหลบไว้ก่อน ผมเล็งแต่หัวครับ นะมันชอบใช้ท่าเราๆท่าเดินไปท่าเดินมา แม่งเลยยิงง่าย จะลงน้ำแล้ว ดูมันวิ่งดิ <laughs> วิ่งโคตรฮาเลย เฮ้ยโจ
วอต
วิ่ง
ไงเพื่อนมาอยู่สัตว์ตรงหน้ากูเลยนะ โอ๊ย ขอยิงอัดหน่อย ขอยิงอัดหน่อย เออกูชักกระสุนอยู่ไอ้ห่า
ใจเย็นๆดิให้มันเล็งก่อนไม่ต้องใจร้อน เนี่ยปุ๊บ
เห็นมันมองเฮียแมนอยู่แล้วก็เลยชักกระสุน
หันไปมองมอแล้ว
กูแล้วอยู่หลังหิน
นางหินหลบได้ที่ไหนเกมนี้ไม่
กูลืมไปเกมนี้แม่งไม่มีหลักฟิสิกส์
<laughs> เกมนี้หินเป็นหินหลอก
ลืมไปเกมนี้แม่งไม่มีหลักฟิสิกส์
มันเป็นภาคเก่าถ้าเป็นภาค 3RD น่าจะหลบได้ ภาคนี้ หินแบบหลอกหินหลอกดาว ธาตุไฟหมดแล้วเดี๋ยวธาตุไฟฟ้า ต่อ โดบเลชั่นเพิ่ม เดี๋ยวเราไม่ขึ้นมาจากน้ำกันดีกว่า เก็บปืนไปดิ
กระโดดธรรมดาก็หลบได้ไม่ใช่เหรอ
พ่น ลบ
โอ้โหแนวนี้
แนวข้างมันแค่พ่นในระยะแค่ในระยะใกล้ๆมัน
นึกว่าจะโดนยาวแล้ว โคตรสั้นอ่ะ
ย้ายแมปแล้ว
ย้ายไปหกแล้วป่ะ
แมปข้อเสียของแมปนี้คือ อะไรรู้ปะ
อะไรครับ
ไปแล้วเดินกลับมาทางเดิมไม่ได้ต้องอ้อมไปสี่ใหม่ เพราะมันเราต้องโดดลงไปสู้แล้วแม่งปีนกลับขึ้นมาไม่ได้ ไม่รู้ว่า
เนี่ยคอนทิ้งเลย
มีให้ปีนกลับขึ้นมาเปล่านะแต่กูหาไม่เจอ
อ๋อคือเฮียแมนหาไม่เจอชาติ
มีภารกิจให้มอสทำแล้วล่ะ
ฮะ
จัดการพวก raptor เฮียนี่ที มี raptor อยู่
ไหนวะแล้ว
พ่นยาว อ๋อไม่ยาว ขี้เกียจเปลี่ยนกระสุน ฆ่า raptor ที มายังเฮ้ย
มาแล้ว
ไหนวะโดดลงมาดิ
ข้างบนล่อ raptor ให้อยู่สองตัวเลย
เดี๋ยวมันดูหาทางขึ้นก่อน เหมือนจะไม่มี ปลาให้มันขึ้นมาก็ได้นะถ้า
นี่ไงเฮแมนทางขึ้น
ใช่เหรอ เดี๋ยวค่อยพาไปก็ได้ฆ่าเหี้ยนี่กัน
มันก็คล้ายๆตะไคร่ที่ติดอยู่ตามกำแพงไงเฮแมน
ที่มันไม่เห็นกันแม่งแอบ
มึงขึ้นมาจากน้ำสักที
ฆ่า raptor น้อย ฆ่าเองก็ได้ แล้วระหว่างที่ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นน้ำอยู่ก็ ตายละ นิ่มชิบหาย สู้ raptor แล้วก็ต้องมองไอ้เหี้ยในน้ำด้วย เอ้ยแมลงเหี้ย ระวัง
หลบผิดฝั่ง ขึ้นมาสักทีโอ้จะร้องไห้
เดี๋ยวมันก็ลง เฮ้ยกดผิด
คนใจกล้าเขาไม่ลงว่ะ
แล้วพี่เอ้ยไอ้เหี้ย raptor มาเพิ่ม เฮ้ยตายเอ้า จะจับซะหน่อย
ไม่เห็นมีอะไรบอกเลยว่าแม่งจะตายแล้ว คิดจะตายก็ตายเฉยเลย
นี่ใช้กระสุนน้อยมากเลยเนี่ย
โทษนึกว่าจะโหด
โอ้ยทำไมมัน easy อย่างนี้ ตัวนี้ล่ะทำอาวุธโหดมอสเดี๋ยวมอสลองไปเช็คเลย
เช็คเรตติ้งใช่
แบบว่าความคมเขียวโคตรเยอะ
เดี๋ยวมันมีความคมเขียวด้วยเหรอเห็นแม่งเป็นรูปดาบตลอดเลย
โหไอ้ raptor นี่มัน ควร เอาแร่ไม่ได้แล้วหมด ไหนวะทางขึ้น
รู้ใช่
หาอยู่แป๊บอยู่ด้านขวาเรา
ซ้าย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 
ไหนอะ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร นั่นแหละ
นี่เหรอ
นั่นแหละ
เฮ้ย แม่งดูเหมือนไม่ใช่ที่ปีนเลย เอ้ย
เขาเดินไป
โอ้โหไอ้แรปมึง
แล้วรู้สึกกำแพงมันไม่ใช่เรื่องเลยก็เลยลองปีนดู
เย่จบแล้วครับ
แต่แม่งก็ปีนได้
ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน
สวัสดีครับ
ใจเย็นใจเย็น ให้ดูของก่อนว่าได้อะไรบ้างเฮ้ยไอตัวนี้ล่าเราได้ป่าเว้ย ครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ของโคตรน้อยสวัสดีครับ